รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 นะคะ ที่เรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ให้เข้าใจแบบง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องประชาชนมีการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์กันมากยิ่งขึ้นนะคะสืบเนื่องจากมีความสะดวกเป็นอย่างมากทั้งช่วงเวลาของการเลือกสินค้าการสั่งซื้อสินค้าเพียงแค่ปลายนิ้วการจัดส่งก็สะดวกรวดเร็วเดินทางมาถึงบ้านโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปรับด้วยตนเองค่ะแต่ปรากฏว่าไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่ความสะดวกเท่านั้นนะคะเพราะผู้บริโภคบางส่วนก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันค่ะความเสียหายที่ได้รับนั้นมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นได้รับสินค้ามาแบบไม่ตรงปกนั่นหมายถึงว่าสินค้าที่ได้รับมาไม่ตรงกับที่โฆษณาไว้บางรายเนี่ยไม่ได้รับสินค้าเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นคดีใหญ่ที่ถูกพูดถึงก่อนหน้านี้ไม่นานก็คือมีผู้เสียหายสั่งซื้อ voucher จากร้านดารุมะซูชิแต่ปรากฏว่าร้านมีการปิดตัวไปกระทันหันค่ะผู้เสียหายนี่มีนับหมื่นรายกระจายไปอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะความเสียหายของคดีลักษณะนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคดีที่จะขึ้นสู่ชั้นศาลนะคะเพราะถ้าเกิดผู้เสียหายจะมีการฟ้องคดีต่อศาลแพ่งจะมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางรวมถึงค่าใช้จ่ายในกระบวนการดำเนินคดีศาลแพ่งเล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้นจึงมีการเปิดแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2565 ค่ะถือว่าเป็นการยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคได้อย่างมากทีเดียวนะคะเพราะว่าผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหายจากการซื้อขายออนไลน์สามารถที่จะฟ้องคดีได้ 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ฟ้องคดีได้นอกจากนี้ไม่ได้มีการกำหนดมูลค่าความเสียหายขั้นต่ำเอาไว้ด้วยเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาหลายคนไม่ฟ้องคดีเพราะอะไรคะมูลค่าความเสียหายเขารู้สึกว่าน้อยมีแค่ หลักสิบหลักร้อยหลักพันหรือบางทีอาจจะสูงสุดถึงหลักหมื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 ของเราจะมาพูดคุยเพื่อที่จะ unlock ไปกับ The Key นะคะว่าการที่เราเปิดแผนกนี้ขึ้นมา จะช่วยเหลือผู้บริโภคได้มากน้อยขนาดไหนเพราะถ้าเกิดยังคงปล่อยไว้แน่นอนผู้ที่กระทำความผิดจะลอยนวลแน่ๆเราต้องการที่จะให้ผู้บริโภคและพี่น้องประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา unlock ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้เรานั่งอยู่กับ The Key ของเราแล้วนะคะคุณสรวิศ ลิมปะรังสีค่ะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลประจำสำนักประธานศาลฎีกาในฐานะโฆษกศาลยุติธรรมค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคือเราเห็นการปรับตัวของศาลแพ่งในครั้งนี้เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงความยุติธรรมได้ง่ายยิ่งขึ้นกับการจัดตั้งแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ขึ้นมาเรียนสอบถามในเบื้องต้นก่อนพอมีแผนกนี้เนี่ยจะทำให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้ง่ายขึ้นอย่างไรอะคะ
อ๋อที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเขาสามารถที่จะมา ฟ้องร้องนะครับได้ทุกวัน 7 วันใน 1 สัปดาห์แล้วก็ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ โดยที่การที่เข้ามาฟ้องร้องในแผนกนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถทำได้จากทั่วประเทศเลยไม่ว่าท่านจะอยู่ที่จังหวัดไหนอำเภอไหนหมู่บ้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะยื่นเรื่องเข้ามาฟ้องได้แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การเข้าถึงความยุติธรรมของประชาชนเนี่ย ก็คงสะดวกรวดเร็วแล้วก็ ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายด้วยครับ
ค่ะวิธีการขั้นตอนประชาชนต้องดำเนินการอย่างไรคะ
ก็ง่ายที่สุดครับก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของศาลแพ่งหรือว่าของสำนักงานศาลยุติธรรมก็ได้นะครับ ก็พิมพ์คำว่าแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่งในช่องค้นหาเนี่ยปกติมันก็โชว์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็ประการแรกก็ต้องไปลงทะเบียนสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนก่อนว่าท่านเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่มีตัวตนแน่นอนนะครับ พอหลังจากลงทะเบียนยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เข้าสามารถไปยื่นฟ้องคดีได้เลยนะครับ ซึ่งในการฟ้องก็ง่ายครับเหมือนเราไปสมัครใช้บริการเว็บไซต์หรือว่าบริการออนไลน์ต่างๆครับที่ว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะมีให้กรอกข้อความเป็น
ค่ะ
field ต่างๆถูกไหมฮะ ในช่องตรงนี้เราก็ดีไซน์มาให้ประชาชนที่ไม่ต้องรู้กฎหมาย ไม่ต้องมีความเข้าใจกระบวนการกรรมวิธีทางกฎหมายเนี่ยสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเอง นะครับไม่ต้องมีทนายความไม่ต้องมีที่ปรึกษากฎหมาย
ค่ะ อืม
เพียงแค่กรอกไปตาม field ข้อมูลแต่ละข้อนะครับจำเลยชื่ออะไร ซื้อขายผ่านทางช่องทางไหนเว็บไซต์สื่อโซเชียลมีเดียอะไรนะครับสินค้าที่ซื้อขายเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหน มูลค่าเท่าไหร่ความเสียหายเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
และรวมถึงให้มีให้อัปโหลด ตัวภาพถ่าย ของสินค้าเช่นสั่งมาแล้วแกะกล่องมาสภาพสินค้าเป็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่อัปโหลดไฟล์ตรงนี้เข้ามาได้ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยครับไอ้ระบบตรงนี้ มันก็จะไป ประมวลข้อความแล้วสร้างเป็นคำฟ้องขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ
คือเป็นการใช้เทคโนโลยีมาช่วยหลายมุมหลายด้านเหมือนกันนะคะสุดยอดเลยนะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะประมวลข้อความทั้งหมดแล้วออกมาเป็นคำฟ้องได้เลยเนี่ยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ละ field มันก็ตั้งค่าอยู่แล้วว่ามันจะมาประกอบเป็นคำฟ้องในท่อนไหนส่วนไหนถูกไหมฮะ
ค่ะ
งั้นพอมารวมกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างเป็นตัวคำฟ้องตรงนี้ โดยที่คนที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องของกฎหมายอะไรนะครับ
ค่ะแต่ว่ามีหลักเกณฑ์ไหมคะว่าใครสามารถที่จะฟ้องได้
คือทุกคนที่ได้รับความเสียหายนะครับ สามารถที่จะมายื่นฟ้องในแผนกนี้ได้ไม่ว่า มูลค่าหรือว่าทุนทรัพย์ที่เสียหายมากน้อยแค่ไหนอย่างบางเรื่องที่มีมาฟ้องกันนะฮะ ซื้อต้นไม้ทางออนไลน์ราคาไม่ถึง100 บาทเนี่ยครับ
ค่ะ
70-80 บาทเนี่ยก็มีมาฟ้องนะครับจนถึงเป็นหลักหมื่นหลายหมื่นก็มีนะครับ
ค่ะ
เป็นคอมพิวเตอร์เป็นอะไรที่กระเป๋าแบรนด์เนมที่ราคาแพงก็มีนะครับนั้นก็ลักษณะเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
ซึ่งในแง่ของศาลเราเองเนี่ยไม่เคย ตั้งข้อจำกัดนะครับว่าจำนวนเงินมากไปน้อยไปเราจะรับหรือไม่รับ
ค่ะ
ถ้าท่านเห็นว่ามีความเดือดร้อน และรับความเสียหายจากการซื้อขายทางออนไลน์เนี่ย สามารถเข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะคือที่ผ่านมาประชาชนอาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นหลักสิบหลักร้อย ไม่อยากจะฟ้องหรอกเพราะว่ามูลค่าความเสียหายน้อยไปศาลท่านอาจจะไม่รับหรือไม่ก็รู้สึกว่าไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้ระหว่างที่เดินหน้าฟ้องร้องกัน
ก็จริงๆตรงนี้แหละครับที่เป็นเรียกว่าเป็น pain point ของในอดีตถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่าเวลาเราซื้อของออนไลน์เนี่ยเราคงไม่ได้ซื้อของที่แบบมูลค่าหลายๆล้านอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะมันก็ราคาหลักสิบหลักร้อยอย่างที่ว่าหรือหลักพันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย pain point ที่ว่าคือเอาง่ายๆครับแค่นั่งรถแท็กซี่มาที่ศาลเนี่ย มันอาจจะใกล้เคียงกับไอ้มูลค่าที่ซื้อแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่มีใครลงทุนลงแรงมาฟ้องหรอกนะครับ
อา
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้แหละครับที่เป็นเหตุที่ว่าแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่งเนี่ย มันนึงแก้ pain point ตรงที่ว่าเขาไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง
ค่ะ
แล้วถ้าเมื่อก่อนเนี่ยอาจต้องไปจ้างทนายความด้วย ก็คงหายากเหมือนกันถูกไหมฮะที่จะมีทนายความหรือว่าที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย ถ้าสมมติเราซื้อของสัก500 บาทผมก็ไม่แน่ใจว่าทนายความจะคิดค่าทนายความเท่าไหร่ถึงจะคุ้มนะฮะแต่ตอนนี้พอเดินทางก็ไม่ต้องเดินทาง
ถึงจะคุ้มค่า ค่ะ
ทำเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องใช้ทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายด้วยเนี่ยมันก็ช่วยขจัดไอ้ pain point ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
ค่ะ
ที่ทำให้คดีประเภทนี้มันมีปัญหาขึ้นมาแต่ว่า ประชาชนเนี่ยไม่มีช่องทาง
อา
ในการที่จะเข้าถึงความยุติธรรม
ค่ะนี่ตอบโจทย์ตรงจุดได้อย่างแท้จริงนะคะแล้วรูปแบบหรือพฤติการที่เขามักจะใช้หลอกประชาชนตามที่เราเห็นภาพมีอะไรบ้างแบบไหนบ้างคะ
คือจริงๆ เอาลักษณะเบื้องต้นก่อนเรื่องของแพลตฟอร์มที่เจอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ คดีที่มันเกิดขึ้นจาก แพลตฟอร์มออนไลน์ที่เขาใช้ในการซื้อขายออนไลน์โดยเฉพาะเนี่ยนะครับจริงๆถือว่าเป็นสัดส่วนค่อนข้างน้อย
อา
เพราะว่าในส่วนพวกนั้นเราไม่ระบุชื่อแล้ว เขาก็มีระบบในการที่จะดูแลอยู่ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นคดีเนี่ยอาจจะไม่เยอะ
ค่ะ
อาจจะสักประมาณ 10% โดยประมาณ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ย ส่วนใหญ่คือตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ที่เราใช้ในการโพสต์รูปเวลาไปคาเฟ่ <laughs> ไปกินอาหารต่างๆแล้วมาใช้ในการซื้อขายด้วยเนี่ยพวกนี้จะเป็นจุดที่เกิดปัญหาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนลักษณะของ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ สิ่งที่เราเรียกว่าซื้อของไม่ตรงปกเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
กลุ่มของคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ
รองลงมาเนี่ยก็เพศหายไปเลยนะครับ
อา
พอโอนเงินโอนอะไรกันแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ก็ปิดเว็บหายไปเลยอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ตามมานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ซื้อของไม่ตรงปกเนี่ยปัจจุบันก็จะเป็นกลุ่มของ ปัญหาที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
ค่ะแล้วซื้อที่ไม่ได้ของ หรือได้ของมาแต่ปรากฏว่าใช้การไม่ได้อย่างกรณีของการซื้อคูปองรับประทานอาหาร
ครับ
ตรงนี้เจอมากน้อยขนาดไหนคะ
ส่วนที่เป็น voucher อะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
ที่เจอส่วนใหญ่เป็นพวก item ของสินค้าที่เป็นตัวเป็นตนมากกว่านะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเป็นบริการเนี่ยยังไม่ค่อยมีเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ
อืมค่ะท่านโฆษกพูดถึง voucher เลยทำให้นึกถึงดารุมะ กรณีคล้ายๆกันกับดารุมะแบบนี้นะคะที่มีผู้เสียหายอยู่เป็นจำนวนมากแล้วมีผู้เสียหายกระจายอยู่ทั่วประเทศอันนี้เป็นปัญหาหนักปัญหาใหญ่ไหมคะ
ในส่วนของแผนกคดีซื้อขายออนไลน์เนี่ย ไม่ได้มองเป็นปัญหาใหญ่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าขออนุญาตเทียบอย่างนี้แล้วกัน คือถ้าเกิดว่า คนที่ซื้อ voucher หรือว่าบริการพวกนี้ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ
ถ้าเป็นคดีปกติเนี่ยท่านอาจจะต้องไปฟ้องตามภูมิลำเนาของจำเลยบ้าง ที่ไปซื้อ voucher ซึ่งกระจายทั่วประเทศถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้คือความลำบากที่จะเกิดขึ้น
อา
แต่พอมันมีช่องทางออนไลน์ตรงนี้ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหน ในประเทศไทย
ฟ้องได้หมด
ก็เข้ามาออนไลน์ในช่องทางนี้ช่องทางเดียวที่ศาลแพ่งแห่งเดียวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มของคดีเนี่ยมันก็จะมารวมศูนย์อยู่ตรงกลางนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นศาลอิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูปแบบอะนะคะในขณะเดียวกันศาลมีขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไรคะเคสแบบนี้
ครับ ถ้าปกติแล้วเนี่ยอันนี้คือ process ทั่วๆไปของคดีซื้อขายออนไลน์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็พอหลังจากเราได้รับเรื่องแล้วเนี่ยก็จะส่งสำเนาคำฟ้องไปให้ทางจำเลยทางอีเมลนะครับหรือว่าที่อยู่ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดต่อได้
ค่ะ
แล้วก็จะมีการนัดเขาเรียกเป็นวันนัดพิจารณา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะทำออนไลน์เหมือนกันผ่านทางระบบแพลตฟอร์มต่างๆที่มีใช้อยู่นะครับ ก็มาเจอหน้าค่าตาซึ่งทางโจทก์ที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยจะอยู่ที่ไหนก็ได้บางคนเนี่ยตอนเข้ามาขับรถไปก็มีนะครับแล้วก็มาที่ศาลด้วย โดยที่ไม่ต้องมาที่อาคารของศาลเองตรงฝั่งจำเลยเขาก็เข้ามาทางแพลตฟอร์มเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้ามาก็อาจจะมีการไกล่เกลี่ยมีการ พูดคุยกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเยียวยาจะแก้ไขกันอย่างไรได้หรือไม่
อา ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่กระบวนการเหมือนคล้ายๆคดีปกติ ก็อาจจะมีการพิจารณาแล้วก็พิพากษาไป
ค่ะ
แต่ว่าไอ้อย่างเนี้ย หลักฐานต่างๆที่คนซื้อเขาส่งเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
ภาพถ่ายต่างๆอะไรพวกนี้มันก็จะมาใช้ประโยชน์ได้
อาค่ะเราต้องประสานความร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างคะ
จริงๆทุกวันนี้ประสานหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง ETDA ทางตำรวจไซเบอร์ แล้วก็ที่สำคัญคือสมาคมธนาคารไทยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในคดีพวกนี้
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามโดยตรงของเจ้าของเว็บไซต์หรือว่าคนที่มาขายของ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสลิปในการโอนเงิน
อา
พอสลิปในการโอนเงินเนี่ยมันจะมีชื่อของคนที่รับโอนเจ้าของบัญชี
ค่ะ
งั้นข้อมูลส่วนหนึ่งเนี่ย เราก็จะประสานกับทางสมาคมธนาคาร
ค่ะ
โดยมีการติดต่อ ขอข้อมูลจากธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชี เพื่อเอาข้อมูลเพิ่มเติมของคนที่เป็น ผู้ขายที่ถูกฟ้องเข้ามาเนี่ยนะครับมาใช้ประกอบในการดำเนินคดีฮะ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ายื่นฟ้องไปลักษณะนี้เนี่ยจะหมายรวมการดำเนินคดีกับการซื้อขายทั้งสินค้าและบริการในต่างประเทศด้วยไหมคะ
อันนี้อาจจะมีข้อจำกัดอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพอข้ามประเทศเนี่ย ปกติการใช้อำนาจทางการศาลเนี่ยมันก็อยู่ใช้อำนาจได้เฉพาะภายในประเทศ
ค่ะ
งั้นพอข้ามประเทศไปเนี่ยการส่งหมายการทำอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะลำบากละ และอีกประการหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของ ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศด้วยซึ่งศาลทางโน้นเนี่ย
ค่ะ
เขามี อำนาจหน้าที่ในส่วนคดีระหว่างประเทศ แต่ของส่วนศาลแพ่งเนี่ย จะเป็นเน้นคดีในประเทศเป็นหลักครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังเอื้อมไม่ถึง
ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ในส่วนของผู้ขายอยู่ต่างประเทศ
ค่ะมองไปข้างหน้าไหมคะว่าจะทำยังไงต่อไปดีเป็นการต่อยอดเป็นการขยายผล
ก็มีการมองกันอยู่เพราะว่าทางศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศเองเนี่ย
ค่ะ
ก็กำลังดูเรื่องนี้อยู่นะครับว่าในกระบวนพิจารณาตรงนี้ มันจะสามารถที่จะรองรับปัญหาพวกนี้ได้อย่างไรหรือมากน้อยแค่ไหน
เอาเป็นว่านี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองนะคะที่เรามีการพูดคุยกันกับท่านโฆษกยังมีอีกหลายประเด็นที่จะสอบถามอะค่ะคือ ตอนนี้เปิดแผนกมาเป็นระยะเวลาประมาณตัวเลขกลมๆ5เดือนนะคะมีคดีเข้าสู่ชั้นศาลมากน้อยขนาดไหนแต่ละคดีเดินหน้าไปอย่างไรให้การช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนรวมถึงได้รับเงินที่เสียหายไปกลับคืนมาได้มากน้อยขนาดไหนพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะ ในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมสนุกกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 ค่ะ เพื่อที่จะลุ้นรับหนังสือเล่มนี้ หนังสือความเหลื่อมล้ำในกระบวนการยุติธรรมกับการพัฒนาประชาธิปไตยไทย โดยศาสตราจารย์ดร.บรรเจิดสิงคเนติ เพียงแค่ตอบคำถามเข้ามาค่ะ ว่าผู้เสียหายสามารถยื่นฟ้องคดีต่อแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่งได้ในช่วงเวลาใด ระหว่างข้อ 1 ในเวลาราชการ หรือข้อ 2 ตลอด 24 ชั่วโมง ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 นะคะ เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราค่ะ คุณสรวิศ ลิมปะรังสี ท่านเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลประจำสำนักประธานศาลฎีกา และโฆษกศาลยุติธรรมนะคะ อันล็อกในประเด็นแรกก่อน การเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถที่จะฟ้องแบบออนไลน์ 24 ชั่วโมงได้ อยู่ในพื้นที่ไหนก็ได้ รวมถึงไม่ได้กำหนดมูลค่าความเสียหายขั้นต่ำด้วยเนี่ย ทำให้มีคดีเข้าถึงชั้นศาลตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมใช่ไหมคะ 27 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
ใช่ครับ 4,000 กว่าเรื่องนะครับยอดล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ย 4,000 กว่าเรื่อง ก็มีคดีที่พิพากษาไปแล้วนะครับรวมถึงที่มาพูดคุยตกลงกันได้เนี่ยก็ประมาณสัก700เรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันจะมีคดีส่วนหนึ่งที่ทาง โจทก์เองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหาข้อมูลของจำเลยได้ก็อาจจะมีการถอนไปส่วนหนึ่งนะครับ
โจทก์ไม่สามารถหา ข้อมูลของจำเลยได้
คือบางทีสมมติไปซื้อจากเว็บไซต์แล้วมี URL มาอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วไม่มีข้อมูลอะไรว่าจำเลยเป็นตัวเป็นตนมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรถูกไหมฮะไอ้อย่างเงี้ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า
อืม
เราฟ้อง URL ไม่ได้นะครับไอ้อย่างเงี้ยก็จะมีข้อจำกัดอยู่เพราะว่า
ค่ะ
เวลาฟ้องคดีมันต้องมีตัวบุคคล นะครับไอ้อย่างเงี้ยก็จะ
ค่ะ
เขาอาจจะถอนฟ้องไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะติดตามตัว ชื่อเสียงเรียงนามของจำเลยมาได้
ค่ะ
แล้วก็คดีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับซึ่งตอนนี้
ค่ะ
เราก็ วางแผนไว้นะครับว่าสมมติคดีมันเข้ามาเนี่ยก็จะพยายามติดต่อแล้วก็ให้มีการนัดพิจารณาระหว่างคู่ความเนี่ย สักประมาณ 3-4 สัปดาห์หลังจากที่ มีการยื่นฟ้องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีข้อขัดข้องอย่างที่ว่ามี
ค่ะ
ไม่สามารถติดต่อจำเลยได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการเลื่อนไปบ้างแต่ว่า
อา ค่ะ
process ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วข้อมูลหลักฐานที่จะช่วยทำให้คดีเข้าสู่ชั้นศาลแล้วก็ผู้เสียหายได้รับความเป็นธรรมมีอะไรบ้างเหรอคะ
ก็หลักๆประการแรกเลยก็คือว่าตัวตนของจำเลยที่เป็นผู้ขายนะครับ
ค่ะ
งั้นในการที่จะซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ย ก็พยายามให้มีข้อมูลที่ชัดเจนสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
ฝั่งที่เราติดต่อด้วยเนี่ย เขาเป็นใครหรือว่ามีชื่อเสียงเรียงนามว่ายังไงนะครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของ หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามันมีการซื้อขายกันจริง
ค่ะ
ถ้าเกิดเราแชทผ่าน แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อความที่พูดคุยกันถูกไหมฮะ
ให้แคปเก็บไว้
แคปหน้าจอเก็บไว้ครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่ส่งของมาเปิดกล่องแล้วสภาพของเป็นอย่างไรก็ถ่ายภาพ
ค่ะ
เก็บไว้เป็นหลักฐานได้เหมือนกัน มันทั้งหมดนี่แหละครับ มันก็จะมาประกอบกันเป็น พยานหลักฐานในคดีที่ใช้ในการดำเนินการในคดีครับ
เอาเข้าจริงๆค่ะโอกาสที่ผู้เสียหายจะได้รับเงินคืนเต็มจำนวน มีมากน้อยขนาดไหนแล้วคะท่านโฆษก
จริงๆอย่างที่ เคยคุยกันเบื้องต้นนะครับว่าลักษณะของคดีแบบนี้ ถ้า เราสามารถรู้ตัวตนของจำเลยว่าเป็นใครนะครับ
ค่ะ
แล้วสามารถติดต่อจำเลยได้เนี่ย
ค่ะ
โอกาสคุยกันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
จริงๆคดีส่วนใหญ่ที่จำเลยมานะครับ เปอร์เซ็นต์ในการตกลงกันเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ
อา
ประมาณสัก 70-80% นะครับของคดีที่จำเลยมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็สามารถติดต่อจำเลยได้เนี่ยโอกาสได้เงินคืนตกลงกันเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า อีกกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหานะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดมันไม่สามารถติดตามรู้ตัวตนจำเลยว่าเป็นใครเลยนะครับอย่างที่คุยเมื่อสักครู่คือ ฟ้องมาเนี่ยมีแต่ URL อย่างเดียวว่า URL อะไร www. อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าหน้าเพจโซเชียลมีเดียซึ่งปกติเราก็ไม่ใช้ชื่อจริงด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะใช่
อาจจะเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยจะมีปัญหาอยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถรู้ตัวตนจำเลยได้เลยเนี่ยนะครับ ก็การดำเนินการค่อนข้างลำบากอยู่
ค่ะ งั้นทิ้งท้ายท่านโฆษกบอกกับพี่น้องประชาชนให้มั่นใจหน่อยว่าถ้าเกิดคุณได้รับความเสียหายจากการซื้อสินค้าออนไลน์ แล้วคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมมาถึงชั้นศาลคุณจะได้รับการคุ้มครองและได้รับการเยียวยา
ครับก็เรียนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าถ้าเกิดท่านมีความเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจากการไปซื้อของออนไลน์แล้วนะครับแล้วก็เกิดปัญหาขึ้นมาไม่ว่าจะ ซื้อของได้ไม่ตรงปกหรือว่าเขาไม่ส่งของมาให้เลยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการทางแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ของศาลแพ่งได้นะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนก็คือเข้ามาได้24ชั่วโมงทุกๆวันนะครับโดยกระบวนการตรงนี้ทางศาลเราก็พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะช่วยปกป้องคุ้มครอง ความเสียหายของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งผลของการดำเนินการที่ได้เนี่ยอย่างคำพิพากษาเองก็จะมีผลบังคับที่ท่านสามารถเอาไปอายัดบัญชีทรัพย์สินหรือว่าดำเนินการบังคับต่างๆได้นะครับซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องทางหนึ่ง ที่เป็นทางเลือกให้กับท่านพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากการซื้อขายของทางออนไลน์ครับ
ค่ะวันนี้กล่าวขอบพระคุณท่านโฆษกค่ะค่ะเราพยายามจะนำเสนอรายละเอียดเนื้อหาสาระเรื่องความยุติธรรมที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้ง่ายเพื่อสอนรับกันอย่างที่บอกไว้ภายใต้วิถีชีวิตใหม่ที่มีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กันมากขึ้นมากขึ้นนะคะเราไม่อยากจะให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพรวมถึงบรรดาผู้ประกอบการที่อาจจะไม่รับผิดชอบในการขายสินค้าของเขา คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 ของเราได้ ตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะ เราจะนำเสนอทุกเรื่องที่เป็นเรื่องใกล้ตัวให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแบบง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางการเมืองหรือว่าเศรษฐกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ท่านโฆษกสรวิศ ลิมปะรังสี ดิฉันณัชชาวี วานิสุรางพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ